สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายนวลสิพามาเฮ็ดอาหารชั้นสูงกินนะจ๊ะเนาะ อะไรเอ่ย ยำไข่มดแดง ลาบไข่มดแดงก็ว่าได้นะจ๊ะเนาะ พุ้นน่ะ ยายนวลไปแหย่มา ได้บักหลายหนึ่งจ้ะ สองฮัง แหย่เองนะคะ ซื้อเขานี่ว่ามันสิ 400-500 พุ้นล่ะนี่ คันแม่นซื้ออยู่ตลาด เพราะว่าเขาเจ้าขายแพงแม่พี่น้องเนี่ย ยายนวลไปแหย่มา มื้อนี้ล่ะสิได้กินพุ้นล่ะ แม่เป้งก็มี ก็คือ แม่เป้งก็คือ เขาเรียกว่ายังบ่ตายตัวนี้ เจ้าแม่มด เดี๋ยวเฮาสิปั่นข้าวคั่วนะจ๊ะ เพราะว่าข้าวคั่ว คั่วเอง เฮาคั่วแล้ว เฮาสิปั่นข้าวคั่วเอง เครื่องปรุงพร้อมแล้ว ปั่นข้าวคั่วจักคราวกันเด้อจ้ะเด้อ ปั่นข้าวคั่วกันจ้า ได้ละจ้า ข้าวคั่วเฮา ละเอียดยิบ อู้ หอม อู้ เต็มหม้อก็ เดี๋ยวจั่งสิเอาใส่กระปุกไว้เนาะจ้ะ พู้นนะ ละเอียดยิบเลย มาจ้ะ เรามาทำการยำ อู้ มันหลาย เปลี่ยนใส่นี่ดีกว่า พี่น้อง เบิ่ง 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 หลาย มาเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ไผสิกินนำก็มาเด้อบัดนี้ ปาด เคิ่งกะโหลด ทำยังไงดี มา จัดการเลยจ้ะ หอมแดง ต้นหอมผักชีลงไปเลยนะคะ พริกสดหั่นก็ใส่ไปเลย เพื่อความจี๊ดจ๊าด นี่ พุ้นน่ะ น้ำปลาแดกเหยาะจักหน่อย เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 พุ้น น้ำปลาแดกใส่จักหน่อย ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ระวังเค็มจ้ะ น้ำปลานิดนึง เกลือนิดนึง ขาดบ่ได้ดอก ก็พริกป่นจ้า พริกป่น ลงไปเลย ยายนวลมักเผ็ดจ้า ชูรสนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ใส่ไปเลย ชูรสนิดนึง ขาดไม่ได้ก็คือตัวชงเลยค่ะ ข้าวคั่ว หอม หอมพี่น้องบัดนี้ โอ้ย กล้องบ่อยู่สูงเนาะ บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เห็นไหม เห็นไหม นี่ เฮาก็สิคนเข้ากันเนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ คนตุเลียตุเลียเข้ากัน เดี๋ยววางกล้องให้คนกันเด้อจ้ะเด้อ ป๊าด คนแบบบ่ให้ไข่มันแตกนะจ๊ะเนาะ พยายามประคับประคอง ป๊าด หอม หอมแบบนี้ได้กินคือจั่งลาบงัวแท้เนาะ บาดนี้ น้ำลายแตกเลยพี่น้องเอ้ย คิดว่าแม่นสิบ่ซิมก็แซ่บอยู่แล้ว ข้าวแจ่วข้าวเกลือ ยายนวลใส่น้ำปลาจักหน่อย จริงๆ คันมีสะระแหน่นี่แฮงสิคักเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ผักชีต้นหอม ซิมคำใหญ่ๆ มากันนะ แซ่บพี่น้อง มา บัดนี้เฮาไปกินเลยพี่น้อง ไปกิน ไปกินเลย ป๊าด เฮ็ดจั่งใดสิกินหมดล่ะพี่น้องเอ้ย ไผสิมากินซอยล่ะบัดนี้ โอ้ย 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 ไข่เดียวก็บ่อยากให้เหลือในนี่ แหย่ยาก เทิงแหย่ยาก เทิงมดกัดเนาะ แซ่บ ไป เฮาไปกินนะพี่น้องเนาะ อาหารชั้นสูงเฮา สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเนาะจ้ะเนาะ มาค่ะ มากินข้าวเที่ยงกับยายนวลเด้อจ้ะเด้อ ยายนวลได้หยังกินเนาะมื้อนี้ ก้อยไข่มดแดงจ้ะพี่น้อง อาหารชั้นสูงหาแหย่เอามดแดงกัดกะพองนั่น คำแรกแหกหมานให้เบิ่งซะก่อน มันเด็ดครับ แต่พ่อเขาขายกันแพงนะแม่พี่น้อง มันแซ่บ มันหายาก แซ่บ ข้าวเหนียวก็ฮ้อนคักๆ พี่น้อง ข้าวเหนียวงามๆ โอ้ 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 ฮ้อน ซ้อนซดเอาโลดพี่น้อง คำใหญ่ๆ โลด มะเขืออ่อนหน่อยเฮา เขือคืนเปาะ แซ่บคักอีหลีพี่น้อง ไม่ออกมันๆ ส้มจักหน่อย คลิปนี้ขออำลาพาจากเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย สิกินให้หมดแล้วมื้อนี้ แซ่บเลย มดตัวนี้ยังบ่ตายอยู่ ไต่ดอมๆ อยู่ โอ้ แม่เป่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายนวลแหน่เด้อจ้ะเด้อ ดอกงิ้วสีทรายสไตล์นวลนะจ๊ะ เป็นกำลังใจยายนวลนะจ๊ะเนาะ มาจ้า แซ่บๆ นำกันต่อจ้ะ ยั่วๆ ยำไข่มดแดง สวัสดีค่ะ ไปละจ้า บาย อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายนวลเด้อ